เทศบาลเมืองลพบุรีประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์เพื่อขับเคลื่อนและติดตามนโยบายผลการปฏิบัติงานโครงการกิจกรรมภารกิจอื่นเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรีสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์โดยมีนายสมชายอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนายสันทนาบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่นำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีและคณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการประจำสัปดาห์ได้จัดขึ้นเพื่อขับเคลื่อนและติดตามนโยบายผลการปฏิบัติงานโครงการกิจกรรมภารกิจอื่นของเทศบาลเมืองลพบุรีให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและเพื่อรายงานผลการดำเนินโครงการกิจกรรมภารกิจอื่นของหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการจัดการประชุมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการเพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรในการทำงานร่วมกันและถ่ายทอดนโยบายการทำงานภารกิจสำคัญเร่งด่วนให้พนักงานทุกคนถือปฏิบัติตามและเปิดโอกาสให้ทุกคนรับรู้เรื่องราวต่างๆในองค์กรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจและแสดงความคิดเห็นในส่วนที่เกี่ยวข้องตลอดจนได้รับทราบผลการดำเนินงานของแต่ละกองภายในเทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนางานในส่วนที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนพัฒนาเทศบาลเมืองลพบุรีไปในทิศทางเดียวกันโดยหน่วยงานต่างๆในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานการดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆที่ดำเนินการอยู่และที่ดำเนินการไปแล้วให้คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ